เอ๊ะ มันคือกับปืน มันเลี้ยวไปกระล่มเลยว่ะ บ่มีผู้ย่านเนาะ
แปดเพียงไร แปดเพียงไรนี่
เทพพนมครับ บนฐาน
แปดเพียงไร บ่เอาหลาย เอา 500
ที่รี่เลย
เบิ่งตอนลงน่ะ
ไปเกิดเลยนะครับ เทพพนม
สุดยอดการเดินทางครับ
สุดยอดการบินเลย
ที่รี่เลย
เบิ่งตอนลงมันสิ เตรียมก็เสียบเลย
ยอดเยี่ยมในการปล่อยบั้งไฟของทีมงานเทพพนมนะครับ
สุดยอดดีครับ โอ้ย สูงครับ โยกติดเรียบร้อยครับ โอ้ สุดยอดครับ เหลี่ยมตา โอ้ย ข้อโจข้อสูครับ ระบบเผาไหม้ทำงานครับ โอ้ย ข้องาม ล่างงามครับ ล่างออกครับ
ระบบเผาไหม้ทะลุทะลวง
อ้าว หัวไฟก็ยังเปิดครับ หัวไฟเปิดแล้วครับ สุดยอดครับ ยังสูงครับ รอลุ้นกันไปครับ 80 เพียงราคาบ่สูงครับ รอลุ้นกันไปครับ ควันยังบ่ทันได้เบิดครับ รอลุ้นกันครับ สูงคักครับ คือเห็นตัวใหญ่แท้ละครับ เห็นตัวใหญ่อยู่ครับ มันดันลงมา แต่ว่าก็บ่น่าจะใช่ปัญหาครับ มันเกือบต่ำครับ รอลุ้นกันไปครับ เบาดี เบาดีนะครับ ควันปอดออกมาอีกแล้วครับ เห็นว่าควัน
ยังเผาอยู่
โอ้ ควันออกมาอีกครับ ไหม้บ่เลิกบ่แล้วครับ โอ้โห ควันยังหลายครับ อ้าว บ่โยกแล้วครับ บ่โยกแล้ว โยกแล้ว
ว่างั้นเอาหางนะครับ โยกแล้วนะครับ
โยกแล้วครับ
ว่าทางขวาหันทางซ้าย เทพพนม
เทพพนมครับ รอลุ้นกันไป มีหวาดเสียวครับ <laughs> เหมือนเดิมทุกอย่าง 210 ผ่านไปครับ 280 ผ่านไป
เห็นบ่ เห็นบ่
310 ผ่านไป
ผ่านเบิด
350 ผ่านไป เทพนมครับ
แต่ได้คนละเบี้ยก็ไข่ไปแล้ว
แตะ 400 อีกครับผม คู่มันหมู่บ้านนี่เด้ 380 มั้งครับ เทพนม
ตรงกลางก่อน
383 มันหลอดก็แน่ใจครับ ประมาณ 380 นี่ครับ คู่กันนะครับ กับบั้งนั้นครับ มีคนกระซิบมา
ประมาณเหลื่อมภาพภาพ
เหลื่อมภาพภาพอยู่ไกลครับ ไปแตะ 400 ครับ
ด้านซ้ายมือ เทพนม ขอบคุณนะครับ สำหรับผ้ากฐินแดง
390 ผ่านไปแล้วครับ 400 ผ่านไปครับ บั้งไฟอยู่ไกลครับ
กระรอกน้อยก็มองลง นี่ก็ไม่น่านะครับ จังหวะสุดท้าย
จังหวะสุดท้ายแล้วครับ
เวลา 420
เวลาเทพนมได้ 420 นะครับผม ขอบคุณที่ติดตามรับชมหลอด FC สวัสดีครับ